โอ้ยมาแล้วลูกจ๋า <laughs> ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โอ้ยมายังไงจ๊ะโป้งมา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้ม <laughs> มาโอเคเพื่อนครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะเกมของ Rabbit Fortune Rabbit ของเรากระต่ายโดดดุกดุกมาโอเคมาจัดกันดีกว่าเพื่อนไม่รอช้าวันนี้ถึงวันที่357นะเพื่อนเวทติดมาวันนี้เปิดมาก็สวยเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยให้มา1,000โอ้ my god พระเจ้าจอมมันจะมาใส่เบ็ด30ไปกระต่ายน้อยคอยรัก กระต่ายตื่นโตมโดดไม่โดดก็โดดไปเลยเบ็ด30โอเคขึ้นยานไปพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บ up and down กลับมา up and down มีอะไรมันจะเข้าฟรีไปก่อน อกหักซ้ำๆก็เจ็บมาซ้ำซ้อนกับความพ่ายแพ้ลองนี้มาเท่าไหร่พี่บ่าว2025โอ้ยเป็น30เฮ้ยขอหนักๆเลยบ่ ขอหนักๆเลยบ่ มาดีไม่กระต่ายตื่นกระต่ายน้อยขอให้รักต้องได้5ตัวนะครับถ้า4บ่ได้เด้อต้อง5เท่านั้นเด้อ ต้องมา5ช่องนะ1 2 3 4 5อย่างนี้1 2 3 4 5แถมหน่อยเพื่อนแถมหน่อยแล้วโอเคแถมมาให้ไหร่300สวยงามเพื่อนดอกนี้มา3,100ว้าว ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไปใส่เบ็ด50โป้งปังกระมังซักผ้าไปเพื่อนโป้งปังโดนอีกหนึ่งดอกนอนไปเลยเอ๊บยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นโอ้ยกับแถมยังไม่ขึ้นใช่ไหมขออีกหนึ่งดอกขึ้นไปเลยจ้า เฮ้ย มันขึ้นดีแท้วะ โอ้เรือเชื่อ โอ้กระต่ายมันเกิดอย่างขึ้นจ้า รอไปก่อนเลย แรงดิ แรงดิ เอ้ยอย่าเว้าดิเพื่อนรัก ขออีกเพื่อนอย่าเว้านะโม วารัตบัตไตปฏิเทเทมาอย่างไม่จ่ายแพงเลยจ่ายถูกนะอปัตยาปฏิเททีทีอปัตติโทอปัตติ ขอแพงๆหน่อยโอเคไม่ให้กู2 หน ขอสัก3,000เพื่อน มีบอ มีบอ ตั้งโอ้ยไม่จ่ายมาแพงเลยอ่ะ จ่ายก็ถูก อะไรนะ ไม่จริง ไม่จ่ายแพงครับเพราะไร2,200มาได้เวลาแล้วเข้าแถวมาเล่ามาเรียน ไป เบ็ดร้อยของเราต้องออกโล่ง โล่งโอ้ยร้อยก็ว่าไหวเพื่อนขอ200แล้วกันดอกเดียวไม่อยู่ขออีกสักดอกแล้วกันอุ้ยดอกนี้มาเลยครับผมไม่ได้อุ้ยมาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โอ้ยมายังไงจ๊ะโป้งมา21,000เลยนะกูเลิกเลยนะผมเป็น200โอเคเพื่อนครับวันนี้เราที่บ้าน27,000สำหรับกระต่ายโดดลูกๆของเราเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกดติดตามกันด้วยนะครับผมอยากดูยังไงก็ขอเข้ามาได้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย